สวัสดีครับเพื่อนๆผมจะถ่ายวิดีโอไว้ เผื่อท่านผู้ชมบางบางท่านอยากจะเห็น อยากจะแกะดูถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับ เปิดไฟแล้วไฟหน้าปัดไม่ค่อยออกบ้างไม่ออกบ้างสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างนี่ก็สำคัญนะครับ ถ้าเราไม่รู้ก็อาจจะ ไม่รู้จริงๆนะครับสำหรับคนที่รักรถนะ ผมก็รักรถนะครับ ก่อนจะแกะออกมานี้ลำบากอยู่เหมือนกันที่ติดอยู่กับรถอะ เราต้องเอาไอ้ เราต้องไอเอาไอ้ไอ้ก้นกิดเนาะสกัดสกัดตัวนี้สกัดก็ค่อยสกัดไปหมุนไปทางซ้าย ตัวนี้ก็สกัดสกัดสกัดที่คอรถนะครับนี่ผมสกัดออกมาแล้วผมไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็น เผื่อถ้าท่านผู้ชมอยากจะลองทำดูเองเกิดมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้ชุดกระเจรถ สำหรับอันนี้มันเป็นชุดกระเจรถ Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี เครื่อง สอง เค ดี นะครับผม นอกจากเตะแกะออกมาแล้วมีปัญหาเรื่อง ไฟหน้าปัดไฟขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างไฟลุกเครื่องเครื่องขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างบางที สตาร์ทติดแล้วเราไปจอดปุ๊บเดี๋ยวมันก็ดับดับเสร็จแล้วก็สตาร์ทไม่ติดอีกแล้วก็เงียบไฟหน้าปัดก็หายไปเลย ก็แสดงว่าเกิดจากนี่นะปัญหาทั้งหมดทั้งปวงก็เกิดจากสายไฟ ชีวิตไฟอยู่ข้างล่างนี้มันสึกหรอมีน้ำมันคราบน้ำมัน แล้วก็หน้าสัมผัสทองทองแดงนี่มันไม่ค่อยสัมผัสกันแล้ว มันก็เลยเกิดไฟไม่ต่อเนื่องเวลาเราเปิดกุญแจมันก็ไม่ไปตามล็อก เวลาเราเปิดกุญแจมันไม่ไปตามล็อกเช่นเราเปิดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันไม่ไปไฟออกบ้างไม่ออกบ้างหน้าปัดบางทีก็อยู่ดีๆมันก็หายไปก็สตาร์ทติด บางทีเราไป ปิดแล้วมาสตาร์ทใหม่ไฟหน้าปัดหายเลย ถ้าเราไม่รู้ก็โอ้ยอย่างว่านั่นเนอะถ้าซ่อมก็เสี่ยงเยอะอยู่ อันนี้เรามีความรู้ส่วนตัวสำหรับคนที่รักรถตัวเองนะครับ ที่ใช้รถโตโยต้าดีดีพอดีความมันเร็วเครื่อง สอง เค ดี อย่างผมนะครับ เรามีอะไรเราก็มาแบ่งปันให้กันดูผมแกะออกมาโอ้ยลำบากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะสกัดออกมาได้ ข้างในนี้ก็จะเป็นที่ตัวล็อกคอรถนะครับถ้าเราบิดไม่ถูกลายมัน หมุนพวงมาลัยไม่ถูกลายก็จะล็อก โอเคเวลาเราจะถอดออกจากเบ้าเป้าตัวนี้ก่อนผมจะเริ่มจากตัวเป้านี่ก่อน ดูข้างนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องหมุนไปหาตัว เอ ซี ซี โอเคเนาะ เอ ซี ซี เห็นอยู่นะครับ เอ ซี ซี เอ ซี ซี ตัวนี้ เอ ซี ตัวนี้คือ เอ ซี ซี แล้วก็หมุนหาตัวนี้ เอ ซี ซี นะครับ เราถึงจะดึงออกมาได้การวิธีดึงมันก็เอาเหล็กแหลมๆเนี่ยผมแกะออกมาแล้วมันง่าย ก็กดตรงนี้ไว้แล้วก็ดึง เห็นไหม เห็นไหมออกแล้วออกแล้วค่อยๆเอาละ เฮ้อย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าเสื้อเสื้อและชุดสายไฟ อันนี้เขาเรียกว่าชุดปลอก อาเจกุญเจ ข้างในนี่ก็ต้องล้างนะเดี๋ยวผมล้างมาแล้วผมอยากให้เพื่อนๆ ที่เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์มาได้เห็น นี่ผมก็ล้างมาแล้วข้างในมันเป็นคราบน้ำมัน มันจะมีล็อกกระปุ่มกระปุ่มอยู่ข้างในเนี่ย กระปุ่มกระปุ่มเยอะแยะไปหมดเลย โอเคตอนนี้ออกได้แล้วนะครับ เวลาจะเอาเข้าเราต้องกลับไปที่ ซี ซี เอ ซี ซี เหมือนเดิม ต่อมาผมจะให้ดูข้างในอีก หาดูได้ยากนะครับ ไทเกอร์ผม search เข้าไปดูยังในเน็ตยังไม่เห็นมีใครทำลงเลย ผมก็เลยลองทำดู ปรากฏว่าทำได้อยู่ก็ดีใจเผื่อเพื่อนๆอยากทำที่ใช้รถโตโยต้าอย่างผมถ้าจอดทิ้งไว้แป๊บนึง แล้วก็มาสตาร์ทไม่ติดไฟหน้าปัดไม่ขึ้นนะเปลี่ยนที่ตรงนี้เลย นี่ก็มีน็อตสองตัวนี่แหละไม่มีอะไรมากมายหรอก มาแกะออกมา ต้องดูข้างใน ก็อย่างนี้แหละ ออกมาแล้วครับ อันนี้ก็เป็นแกนแกนที่มันหมุน ตามล็อกของมันตรงนี้ก็จะมีรูดำๆแล้วเราแกะออกมาแล้วต้องดูดีนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีน็อตแล้วนะครับ เนี่ยไม่มีน็อตแล้วครับมีแต่ล็อกมันนิดหน่อย มีล็อกหน่อยเดียว แล้วเรางัดตัวนี้มันจะมีสองส่วนนะครับเวลาเรางัดมันก็ขึ้นละ อืมโอ้ ถ้าท่านผู้ชมไม่ดูดีๆนะครับการเอาออกนี่ก็ลำบากอยู่นะครับ เดี๋ยวจำไม่ได้นะครับ เนี่ยกิ๊บแหลมๆจะลงช่องนี้ มันจะมีช่องของมันอยู่นะครับ ดูก่อนดูให้ละเอียดหน่อยจะเสร็จแล้ว มันจะมีช่องของมันเสียบลงไว้นี่ ไม่ใช่ช่องมันหรือเปล่า อ๋อใช่แล้วตรงนี้ช่องของมัน จะมีรูอยู่หนึ่งรูสองรูสามรูสี่รู มันจะอยู่ตรงนี้แหละรูที่ไม่เหมือนคนอื่นอ่ะเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ มันออกมาจากตรงนี้นั่นก็จะมีสปริงอยู่ข้างบนนี่ สปริงอยู่สองอันนี่นะเห็นเห็น สปริงเล็กๆเนี่ยมีดันขึ้นดันลงเนี่ยกดลง แล้วก็หมุน ก็จะหมุนเนี่ยอย่างเงี้ย ส่วนมากจะมีปัญหาตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็เสื่อมด้วยนะ หลวมแล้วก็มัน หมุนไม่ค่อย ตรงล็อกแล้วก็จะหมุนไปเรื่อย ตรงนี้ก็สำคัญนะคอนแทคของทองแดงเนี่ย ถ้าตรงนี้สกปรกนะท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับเนาะ ตัวนี้สกปรกเมื่อกี้ผมเช็ดออกไปเยอะแล้วนะมีน้ำมัน คราบน้ำมัน แล้วก็มี ไอ้อะไรนะ ดำๆอ่ะไฟมันช็อต ช็อตตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ช็อตนะครับสีดำๆเลย มีแต่ควันดำๆติดตะกั่วดำๆควันดำๆติดพวกนี้ ถ้ามีแต่คราบน้ำมันอ่ะ ไอ้ทองแดงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สี่ตัวนี้กับข้างล่างนี่หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนี้ มันไม่สัมผัสกันมันถูกน้ำมันละลายหน้าสัมผัส มันช็อต ช็อตมัน spark ก็เลยไม่ ติดบ้างไม่ติดบ้าง
อืม ปีละเรียน
ก็มีแค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็จะมี ตัวปลั๊กในอีกสองตัวนะครับถ้าเป็นไทเกอร์นะครับมันติดมาเป็นโค้งอย่างนี้นะครับ อันนี้มีอยู่สองรูสี่หกเจ็ดเจ็ดขานะครับ เจ็ดขาข้างในเจ็ดขานะครับ ตอนนี้จะมีสองขานะครับ ตัวนี้จะขึ้นมาสายนี่จะขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ทีนี้อาจจะเป็นไฟ เวลาเราเปิด ไฟ หลอดไฟก็จะวิ่งขึ้นไปโซนหน้าปัดนะตอนนี้นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็ติดตาม มีอะไรใหม่ๆก็จะมาลงให้เพื่อนๆได้รู้ได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ มีความรู้ไว้ไม่เสียหายนะครับเรามีความรู้ติดตัวเวลามีปัญหาฉุกเฉินกับชีวิตเราแก้ปัญหาปัจจุบันได้ดี เราก็มั่นใจนะครับเท่ากับเรามีเงินมีทองเป็นหมื่นสองหมื่นหลายหมื่นก็ว่าได้นะครับถ้าเรามีความรู้และมีวิชาติดตัวนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ